ไม่น่าเชื่อแต่ก็ทำได้จริงนะครับ เพียงแค่เรานำเรื่องราวนำข้อความมาใส่ เอ ไอ ในเว็บไซต์ questionwell เนี่ย ก็จะสร้างแบบทดสอบหรือข้อคำถามให้เรา ห้า ข้อ สิบ ข้อ หรือ ยี่สิบ ข้อ ง่ายมากๆเลยครับ สมัครสมาชิกและเข้าระบบกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้ายังหยุดคลิปนี้ชั่วคราวและไปสมัครหรือเข้าระบบก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมัครแล้วไปลุยกันต่อเลย สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ คลิปนี้เป็น episode ที่ สอง แล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่สุดยอดมากๆ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า questionwell dot org นะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาเรียนรู้การนำข้อความนะครับนำเรื่องราวนำข้อมูลต่างๆที่เรามีนะครับมาใส่ในเว็บไซต์นี้ แล้วให้ เอ ไอ ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับ ช่วยสร้างแบบทดสอบให้กับเราง่ายๆ เจ๋งๆ สะดวกและประหยัดเวลามากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวติดตามกันอีกในไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทดลองด้วยกันครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำจริงนะครับ เรามาเรียนรู้เมนูกันสักนิดนึงเพื่อที่จะใช้งานได้อย่างเต็มที่แล้วก็คุ้มค่านะครับ เริ่มต้นที่คำว่า get ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเรากดตัวเลือกเนี่ยมีเลข ห้า เลข สิบ แล้วก็เลข ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไรครับ ตรงนี้หมายถึงจำนวนของข้อคำถามนะครับ ที่เราต้องการให้ เอ ไอ เนี่ยมันสร้างออกมาให้เราหรือว่า generate ออกมาให้เรานะครับ ซึ่งน้อยสุดนะครับในแบบฟรีๆก็คือ ห้า ข้อ แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะคือ ยี่สิบ ข้อนะครับ แล้วก็ตรงนี้ค่าตั้งต้นจะเป็น multiple choice นะครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ อันด้วยกัน multiple choice short answer fill in the blank แล้วก็ all question type แต่ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆตรงนี้นะครับ อันที่แบบฟรีๆใช้ได้จะมีอยู่แค่อันเดียวเท่านั้น ก็คือ multiple choice หรือแบบตัวเลือกเลือกตอบนั่นเองนะครับ จะมี สี่ choice สี่ ตัวเลือกด้วยกัน ส่วน short answer fill in the blank แล้วก็ all question type คือทั้งหมดเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยจะเป็นแบบที่มีการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับในเว็บไซต์นี้อะไรก็ตามที่มีสายฟ้าต่อด้านท้าย มีสายฟ้าต่อด้านท้ายนะครับ นั่นหมายถึงว่าอันนั้นน่ะจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปในส่วนของ question based on นะครับ พื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ เราจะเห็นคำว่า the structure of and Atom นะครับ อันนี้เป็น หัวข้อนะครับ เราจะพิมพ์หัวข้อลงไปตรงนี้ หรือว่าเรื่องลงไปตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่มันขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับอะตอมเนี่ย จะเป็นเรื่องตัวอย่างด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะ ทำในเรื่องอะไร หรือเราไปหาข้อมูลอะไรมา เรามีเรื่องราวอะไร มีข้อมูลอะไรมา เราก็จะมาพิมพ์นะครับ topic หรือว่าหัวข้อตรงนี้นะครับผม ต่อไปในส่วนของ learning outcome and standard ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ผลการเรียนรู้นะครับที่เราสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปเพิ่มเติม หรือว่าจะ search ก็ได้ แต่ถ้าเกิด search หรือว่าเลือกมาเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้จะต้องเป็นแบบที่เป็นตัวเต็มเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของ learning outcome ที่พิมพ์ลงไปตรงนี้ผมจะขออนุญาตยังไม่พิมพ์อะไรลงไปเพิ่มเติมนะครับ อ่าโอเคนะครับ ข้ามไปตรงนี้นะครับ ทีนี้เรานะครับมาดูเมนูต่อไปก็คือในส่วนที่เป็น Text YouTube เว็บไซต์ File or Doc นะครับ แล้วก็ Your own quiz เนี่ย สองอันที่มีสายฟ้าตรงนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ จะไม่พูดถึง แต่ว่าขออนุญาตแตะนิดหน่อยก็คือว่าถ้าเกิดทุกท่านมีไฟล์ Word ไฟล์ PowerPoint หรือรูปภาพอยู่แล้วเนี่ยจะไม่สามารถนำมาใส่ได้นะครับ เหมือนที่เราเรียนรู้กันในคลิปแรกว่าอ่าถ้าคุณมีไฟล์ Word นะนะครับ คุณจะอัปโหลดไฟล์ Word เข้ามาตรงๆไม่ได้นะ คุณจะอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ เข้ามาตรงๆไม่ได้ เราจะต้องไปคัดลอก ข้อความที่อยู่ในไฟล์นั้นๆ มาใส่เท่านั้นนะครับ ทีนี้ถามว่าเราใส่อะไรได้บ้างนะครับ เรานำอะไรมาใส่ได้บ้าง เพื่อที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยมันสร้างข้อคำถามให้กับเรา สร้างแบบทดสอบให้กับเรานะครับ จะมี สาม อันหลักๆ แต่ว่า สาม อันหลักๆ นี้ผมคิดว่ามันก็เจ๋งมากๆแล้วนะครับ ก็คือ Text คือตัวอักษรหรือข้อความนะครับ Youtube ก็ได้ด้วยนะครับ มัน Amazing มากๆ เดี๋ยวเราจะไปทดลองด้วยกัน เว็บไซต์ก็ได้ อันนี้คือเจ๋งมากๆนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะขออนุญาตลงรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ในส่วนของ Text ก่อนเท่านั้น เกี่ยวกับข้อความก่อนเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับในส่วนของ reading level เนี่ยนะครับ เราต้องการที่จะให้มันสร้างนะครับ หรือว่า เอ ไอ เนี่ย generate ออกมาแล้วให้อยู่ในระดับชั้นเรียนไหนนะครับ ก็มีตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงมหาวิทยาลัยนะครับ graduate อันนี้น่าจะเป็นระดับบัณฑิตศึกษานะครับ ถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็จะมีเกรดหนึ่ง เกรดสอง เกรดสามนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตรงนี้ เราต้องการให้ เอ ไอ เนี่ยนะครับ สร้างแบบทดสอบให้เราเพื่อเหมาะกับนักเรียนในระดับชั้นไหน เราก็เลือกอันนั้นนะครับ อันนี้แหละครับที่เจ๋งมากๆคือ มันรองรับหลายภาษามากๆนะครับ ภาษาที่ได้แน่นอนก็คือภาษาอังกฤษ จีนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ฝรั่งเศสก็ได้ เยอรมันก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วภาษาไทยเนี่ยมันได้ไหมนะครับ มันได้ไหมเดี๋ยวเลื่อนมาดูนะ อินโดนีเซียได้นะ โคเรียได้นะครับ ภาษาไทยปรากฏว่าได้นะครับผม มีนะครับ มีภาษาไทยแต่จะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยครับ ทุกท่านครับก่อนที่เราจะไปสร้างแบบทดสอบหรือว่าข้อคำถามเนี่ยผมอยากชวนไปดูอีกหนึ่งความสามารถที่เจ๋งมากๆของเว็บไซต์นี้ นั่นก็คือการสร้างเรื่องราวจากหัวข้อที่เรากำหนดนะครับ มันเจ๋งจริงๆนะครับ มันเจ๋งมากๆจนแบบถึงขั้นที่ต้องอึ้งนะครับ ว่ามันฉลาดมากๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ มันยังคงบอกนะครับ ระบบเนี่ยมี pop-up ขึ้นมาแจ้งเตือนหรือว่ามีคำแนะนำขึ้นมาเสมอว่าข้อความที่คุณเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่สร้างจาก เอ ไอ ในเว็บไซต์นี้ หรือแม้กระทั่งแบบทดสอบที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นเพียง เอ ไอ เท่านั้น ซึ่งอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น และเขาไม่รับประกันความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องมีการอ่านทบทวนนะครับ มีการพิจารณาดูดีๆอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำข้อมูล หรือนำแบบทดสอบที่เราสร้างไปใช้นะครับ แต่ผมอยากให้เห็นก่อนว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับผมจะลองพิมพ์นะครับ เรื่องราวที่ต้องการลงไปตรงนี้นะครับ ตรงที่เขียนว่า question based on นะครับ ตรงนี้ผมจะเขียนคำว่าปัญญาประดิษฐ์ลงไปนะครับ แล้วจะให้ เอ ไอ ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ ลองสร้างเรื่องเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันลิงก์กันหรือเปล่า แต่ว่าผมจะลองเลือกเป็นเกรดสี่แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วถามว่าถ้าเกิดเราต้องการให้มันสร้างเรื่องนะครับ เรื่องราวให้ขึ้นมาให้เราอ่านเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะแปลงเรื่องราวนั้นไปเป็นแบบทดสอบเนี่ย เราจะกดที่ปุ่มไหน สเต็ปที่หนึ่งก็คือพิมพ์เรื่องที่เราต้องการจะให้ เอ ไอ ช่วยสร้างลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม generate reading generate reading กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบเนี่ยนะครับจะให้เราเนี่ยสามารถนำข้อความมาใส่ในตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน ข้อความ หรือถ้าเกิด เอ ไอ มันสร้างมาให้เนี่ยมันก็จะสร้างขึ้นมาไม่ไม่เกิน หนึ่งพัน ข้อความนะครับ ตรงนี้ผมได้เรื่องราวมาที่มีตัวอักษรหรือว่าข้อความทั้งหมด สองร้อยแปด ตัวอักษรนะครับ สองร้อยแปด ข้อความตรงนี้ ก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวลองมาอ่านดูนะ นี่นะครับเขาบอกว่าปัญญาประดิษฐ์คือความสามารถในการคิดแก้ปัญหาโดยใช้คอมพิวเตอร์ หรือเทคโนโลยีอัจฉริยะ อืม ย่อหน้าแรกบรรทัดแรกนี่ใช้ได้เลยนะครับ ปัญญาประดิษฐ์มีความสำคัญในชีวิตประจำวัน เช่นการใช้งานหุ่นยนต์ ระบบควบคุมอัตโนมัติ ระบบการวิเคราะห์และการสร้างโมเดลปัญญาทางฝีมือ ทุกท่านคิดว่าย่อหน้าแรกตรงนี้เป็นยังไงครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันไป search ข้อมูลมาจากเว็บไซต์อื่นๆแล้วมาสรุปให้เราหรือเปล่านะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆในการที่จะสร้างขึ้นมาให้เราเพียงแค่เราพิมพ์หัวข้อเท่านั้น หนึ่งในการใช้ปัญญาประดิษฐ์ที่รู้จักคือ Siri ของ Apple ซึ่งเป็นผู้ช่วยเสมือนคนที่ตอบคำถามหรือช่วยเราในการตัดสินใจต่างๆนะครับที่เห็นตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับด้วยการพัฒนาทักษะปัญญาประดิษฐ์เราสามารถใช้เครื่องมือ และระบบต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเร็วขึ้นทำให้เรามีความสะดวกสบายมากขึ้น และลดความเสี่ยงในการทำงานต่างๆอีกด้วย ยอดเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์อีกเรื่องหนึ่งลงไปนะครับ แล้วจะเป็นผลลัพธ์ยังไง ได้ผลลัพธ์ยังไงไปดูกันครับ
A few moments later.
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ ผมพิมพ์ตรงนี้ลงไปนะครับ ในส่วนของ question based on ผมพิมพ์คำว่ากรอบความคิดหรือนะครับ mindset นะครับ แล้วก็จะลองเลือกตรงนี้เป็นสักเกรดซิกก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเลือก language เป็นภาษาไทยนะ ลองกดไปที่ generate reading นะครับ คอยดูว่าจะสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับกรอบความคิดหรือ mindset ขึ้นมาครบถ้วนหรือเปล่านะครับ จะมี growth mindset หรือว่ามี fixed mindset ไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะได้เป็นยังไง ก็ต้องรอสักนิดนึงนะครับในการ generate สร้างขึ้นมาตรงนี้ โอเค สองร้อยเจ็ดสิบแปด ข้อความนะครับ กรอบความคิดหมายถึงวิธีการวิธีคิดและมองโลกของเรามีลักษณะเฉพาะนะครับ มันสามารถมีผลต่อวิธีการมองเห็นสถานการณ์และวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ เมื่อเรามีกรอบความคิดที่ดี เราจะมีอารมณ์ที่ดี และสิ่งนี้เรียกว่า growth mindset โอเค มี growth mindset หรือมุมมองที่เชื่อว่าความสามารถของเราหรือสติปัญญาของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาได้ ตรงนี้ถือว่าตรงตามความหมายของ growth mindset ที่ตัวผมเองเคยมีโอกาสศึกษาอยู่บ้างนะครับ ก็คือการมีมุมมองหรือมีทัศนคติว่าอะไรที่อยู่ในตัวเราไม่ว่าจะเป็นความคิด เป็นสติปัญญา เป็นพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาได้ การมีกรอบความคิดที่ดีมีผลต่อการเรียนรู้และการพัฒนาของเราเป็นอย่างมาก คนที่มี growth mindset จะมีจะมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการพัฒนาและการเรียนรู้ตนเอง พวกเขาจะพยายามทำให้ดีขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ตราบเท่าที่ growth mindset แล้วความตึ๊บๆนะครับ สรุปตรงนี้ด้วยนะ มีสรุปด้วยนะครับ อ่า โอเค เขาบอกว่าดังนั้นการมี growth mindset คือสิ่งสำคัญที่เราควรจะเริ่มต้นพัฒนาตนเองและสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเราเอง ซึ่งเป็นความคิดที่มีประโยชน์ทั้งในการเรียนรู้และในการใช้ชีวิตของเรานะครับ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แม้จะมีการพูดถึงในเรื่องของ growth mindset เท่านั้น แต่ไม่ได้พูดถึง fixed mindset แต่ถ้าเกิดมองตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะประหลาดใจอยู่เหมือนกันว่า เฮ้ย เอ ไอ มันฉลาดขนาดนี้แล้วนะครับผม โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาเรียนรู้เมนูต่างๆ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ ที่อยู่ในเว็บไซต์ Questionwell ช่วยแต่งเรื่องราวหรือว่าคิดเรื่องราวขึ้นมาจากหัวข้อที่เรากำหนดนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะไปเรียนรู้นะครับว่าเรื่องที่เรากำหนดลงไปเอง หรือเรื่องที่ให้ เอ ไอ สร้างในเว็บไซต์นี้เมื่อเราไปแปลงเป็นแบบทดสอบนะครับ หรือว่าแปลงเป็นข้อสอบนะครับ ที่ออกมาเป็นข้อข้อ ห้า ข้อ สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อ จะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามกันที่ episode หน้า คลิปนี้ถ้าเกิดดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่คลิปหน้าเจ๋งแน่นอน questionwell dot org ครับ